เงินดิจิทัล 10,000 บาทล่าสุด ใครขึ้นสถานะนี้ได้เงินแน่นอน 28 กุมภาพันธ์
2568.
สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่องนายเอกวันนี้เรามาอัปเดตข่าวด่วนเกี่ยวกับมาตรการเงินดิจิทัล 10,000 บาทที่หลายคนรอคอย ใครที่ขึ้นสถานะนี้เตรียมรับเงินแน่นอนในวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2568 แถมยังเป็นเงินสดที่สามารถกดมาใช้ได้เลย แต่ก็มีเงื่อนไขสำคัญที่ต้องรู้ผมจะอธิบายให้ฟังทั้งหมดในคลิปนี้อย่ากดข้ามเด็ดขาด ไปดูกันเลยครับ ใครจะได้เงิน 10,000 บาทในวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2568 1. ต้องเป็นผู้ที่ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ เฉพาะผู้ที่ลงทะเบียนในแอปทางรัฐเท่านั้น กลุ่มอื่นยังไม่มีการประกาศต้องรอการสรุปจากรัฐบาล 2. ตรวจสอบแอปทางรัฐของคุณให้เป็นเวอร์ชั่นล่าสุด เข้าไปที่ Play Store Android หรือ App Store iPhone แล้วอัปเดตให้เป็นเวอร์ชั่นล่าสุด ถ้าอัปเดตเรียบร้อยแล้วให้เปิดแอปและใส่พิน 6 หลัก 3. ตรวจสอบชื่อของคุณในแอปทางรัฐ ตรวจสอบว่าชื่อนามสกุลในแอปถูกต้องหรือไม่ ถ้าชื่อผิดอาจมีปัญหาตอนโอนเงินต้องรีบแก้ไข 4. ตรวจสอบสถานะในโครงการเติมเงิน 10,000 บาท ถ้าในแอปขึ้นข้อความว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบสิทธิ์ให้รอ แต่ถ้าได้สถานะหน้า 5 ได้รับเงิน 10,000 บาทแน่นอน 5. สถานะหน้า 5 คืออะไร ถ้าคุณกดตรวจสอบสถานะแล้วขึ้นสถานะหน้า 5 แสดงว่าคุณได้รับสิทธิ์เงิน 10,000 บาทแน่นอน มีข้อความยินดีด้วยคุณได้รับสิทธิ์โครงการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านผู้สูงอายุ แต่ถ้ายังขึ้นหน้า 3 แปลว่ารัฐยังตรวจสอบสิทธิ์อยู่ เงิน 10,000 บาทนี้เป็นเงินสด กดใช้ได้เลย กลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มผู้สูงอายุที่ได้รับเงินสด ถ้าได้สถานะหน้า 5 แล้วแต่ยังไม่ได้รับเงินในวันที่ 27 มกราคม 2568 เงินจะโอนให้ใหม่ในวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2568 ถ้าคุณเคยได้รับเงิน 10,000 บาทจากเฟส 1 แล้ว ถ้าคุณได้รับเงินจากเฟส 1 กลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรผู้พิการ คุณจะไม่ได้รับเงิน 10,000 บาทในรอบนี้อีก เงินดิจิทัลแจกแค่ครั้งเดียวเท่านั้น ถ้าคุณยังไม่เคยได้รับเงิน 10,000 บาทเลย ถ้าคุณยังไม่เคยได้รับมาก่อนคุณจะได้รับเงินรอบนี้แน่นอน เงินจะโอนเข้าบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขบัตรประชาชนเท่านั้น วิธีการรับเงิน 10,000 บาทให้สำเร็จ 1. ต้องได้รับสถานะหน้า 5 ถ้าไม่ได้สถานะนี้จะไม่ได้รับเงิน 2. ต้องผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชน บัญชีต้องเป็นพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขบัตรประชาชนเท่านั้น ไม่ใช่พร้อมเพย์ที่ผูกกับเบอร์โทรศัพท์ 3. ต้องผูกบัญชีให้เสร็จก่อนวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2568 ถ้าไม่ผูกพร้อมเพย์ก่อนวันสุดท้ายจะไม่ได้รับเงิน แนะนำให้ไปธนาคารที่สะดวกแล้วแจ้งขอผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชน สรุปง่ายๆ ใครได้เงิน 10,000 บาทในวันที่ 28 กุมภาพันธ์
2568.
ได้แน่นอน ต้องลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐ ตรวจสอบสถานะขึ้นหน้า 5 ผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชนก่อน 25 กุมภาพันธ์ 2568 ไม่ได้เงิน เคยได้รับเงิน 10,000 บาทจากเฟส 1 ไปแล้ว ไม่ได้ขึ้นหน้า 5 ไม่ได้ผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชน สรุปขั้นตอนสุดท้าย รับเงิน 10,000 บาทยังไง 1. อัปเดตแอปทางรัฐให้เป็นเวอร์ชั่นล่าสุด 2. เข้าไปตรวจสอบสถานะถ้าขึ้นหน้า 5 ได้เงินแน่นอน 3. รีบไปผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชนก่อน 25 กุมภาพันธ์
2568.
4. รอรับเงินสด 10,000 บาทในวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2568 พี่น้องคนไหนขึ้นหน้า 5 แล้วบ้าง คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ
Speech balloon.
สำหรับใครที่ยังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์เดี่ยว ผมจะใส่วิธีการผูกไว้ท้ายคลิปนี้ไปทำตามกันได้เลย ถ้ามีข้อสงสัยหรืออยากสอบถามเพิ่มเติมพิมพ์คอมเมนต์มาคุยกันได้เลย ติดตามนายเอกเพื่ออัปเดตข่าวสารทุกวัน กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลสำคัญ อย่าพลาด เงิน 10,000 บาทเป็นของคุณ รีบตรวจสอบด่วน เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ